อืมจะลงเรือกันละ
ถ่ายรูปมาตรงนี้หน่อยเร็ว
ถ่ายรูปเด้อ <laughs> จะถ่ายรูปตลอดเส้นทางเส้นทาง เดินเรือ
ถ่ายมาตรงนี้
บรรยากาศบรรยากาศลงเรือกันวันนี้
นั่งเรือหางนั่งเรือ
โอเค เรียบร้อยแล้ว กำลัง ขึ้นเรือกัน
มีคาราโอเกะด้วยแหละ
จะไปใส่มองก่อน
ใส่มองก่อนยามมองก่อน ยามมองก่อน
เอาเชลฟี่ก่อนเชล
เซลฟี่ก่อน
ใส่มองก่อน
ใส่มอง
โอ้อันเป็นเทอร์เลยอันใหญ่มาก แท็บเล็ต
ใหญ่พอๆกับ เรือเลยครับ
เรือพอกับเรือ เอาขึ้นเรือขึ้นเรือ
ขึ้นเรือขึ้นเรือแล้ว
ขึ้นเรือ ถ้าอยู่แบบซึมเศร้าก็ซึมเศร้า แบบอยู่รื่นเริงก็รื่นเริง ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าบอก
ทางคณะทัวร์เนาะก็ขึ้นเรือเพื่อไปชม พระพุทธรูปพันพันองค์ที่ถ้ำติ่งนะที่ฝั่งแม่น้ำโขงซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ พระพุทธศาสนาเข้ามาสู่ประเทศลาวในยุคสมัยล้านนา นะซึ่งถ้ำติ่งนะก็ เป็นที่เนาะประดิษฐานพุทธรูปองค์เล็กองค์น้อยองค์ใหญ่ อยู่ที่ฝั่งแม่น้ำแล้วก็มีถ้ำ สองชั้นคือชั้นล่าง และชั้นบนเป็น ธรรมชาติที่สวยงามนะก็ตอนนี้ก็คณะสงฆ์และก็ญาติโยมคณะทัวร์กำลังขึ้นสู่เรือเพราะว่า ในช่วงนี้ก็มีเสียงเพลง มาด้วยก็เลยใช้การพากย์สดก็อย่าลืมดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะทุกท่านคน
นะฮะอย่างที่สามเคยเป็นพิพิธภัณฑ์มาก่อนนะฮะวัดนั้นนะครับอยากเต้นนะฮะ อ่านะฮะต่อเลยนะครับอย่างที่สามนะฮะวัดนั้นเป็นวัดที่ ประดิษฐานองค์พระประธานที่ใหญ่ที่สุดในหลวงพระในหลวงพระบางก็คือจะเป็นปางสมาธินะฮะแล้วความสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยเป็นที่ดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยานะเป็นที่ดื่มน้ำสาบานของพระมหากษัตริย์ก่อนที่จะขึ้นครองราชสมบัตินะฮะก็คือวัดวิชุนที่เราไปนะฮะแล้วความสำคัญของพระธาตุแตงโมหลังจากพระเจ้าวิชุนราชท่านสร้างวัดเสร็จนะฮะมเหสีของท่านชื่อว่าพระนางพันตีเซียงได้สร้างเจดีย์อันหนึ่งขึ้นมาก็คือเจดีย์สีขาวทางด้านหน้าอารามนะฮะอันนั้นเรียกว่าเจดีย์ศรีปทุมนะทุกท่านจริงๆมันอ่าชื่อจริงๆของพระธาตุองค์นี้เจดีย์สีอ่าเจดีย์ศรีปทุมนะฮะแต่ว่าคนลาวเป็นคนตรงมากตรงแบบตรงผลไม้จะนำหน้าด้วยหมากนะฮะก็เลยได้เป็นพระธาตุหมากโมฮอดถึงทุกวันนี้นะฮะก็คือพระธาตุแตงโมนะภาษาไทยภาษาลาวกับพระธาตุหมากโมนะก็เลยได้ก็เลยได้เปลี่ยนชื่อจากพระอาเจดีย์ศรีปทุมมาเป็นเมืองหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่ชาวไตลื้อปู่ย่าตายายของเขาเคยมาอาศัยอยู่ที่แถบถ้ำแถบนี้นะฮะเมื่อก่อนก็ โขงอีกที่หนึ่ง
ทำติงทำติง
ที่ที่หนึ่งจะอยู่ไซยบุรีนะฮะเขื่อนไฟฟ้าน้ำโขงที่ที่สองกำลังจะสร้างที่หลวงพระบางนะฮะอันนี้อาจจะเป็นซอการช่างรับเหมาแล้วก็เป็นผู้สัมปทานเลย
ครับ ทำติงทำติง ทำติงหลวงพระบางล่องเรือมาอย่างไกล
นะฮะทำเองสัมปทานเองนะเป็นเจ้าของเองนะครับหกสิบปีนะฮะหลังจากหกสิบปีท่านไหนที่จะต่อก็เตรียมตัวมาต่อของซอการช่างได้เลยนะครับ
ทำติงทำติงทำติงเรือกำลังจะจอด
ทำปิง
ซอการช่างไทยครับ
เทียบท่าอยู่จ้า
บรรยากาศ ขึ้นไป ไหว้พระบนถ้ำปิงฝั่งแม่น้ำโขงนะทุกท่าน ก็ไปดูบรรยากาศ
แค่ข้างบนตรงนี้เองครับผม
ครับนั่นแหละแค่นี้เอง้
โอ
อุ้ยหน้าผา
หน้าผาสวย
ทำเหมือนกับไอ้ไอ้ของ แกะสลัก
ถ้ำปิงสปป.ลาว พระคุณเจ้ากำลังขึ้นไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บรรยากาศแม่น้ำโขงแล้วก็ ภูผา นาถ้ำปิงเนาะ นะครับ บรรยากาศผู้คนนะจาก คณะทัวร์จากเมืองไทยนะ ก็กำลังลงเรือเพื่อขึ้นไป ไหว้พระบนถ้ำปิง เป็นได้หลายคนไหม
ไปไหมไปไหวเอง
ค่ะแม่บ่ไหวกับ
บ่ไหวก็ไหว
บ่ไหวกับ
ใครไหวก็ขึ้นใครไม่ไหวก็ไม่ต้อง
ไม่แม่ข้างหลังน่ะ
กำลัง
แม่ข้างหลังเออ เดี๋ยวจะมีน้ำลายแป๊บนึง แม่นแร่ ปิดไปก่อน ปิดไปก่อน
อ๋อบรรยากาศ คณะสงฆ์และก็ญาติโยมจากเมืองไทย มาทัศนศึกษานะก็ ขึ้นไปไหว้พระซึ่งเป็นพระพุทธรูป ที่มีคณะผู้ศรัทธามา ประดิษฐานไว้ที่หน้าถ้ำ อันนี้ทำเทิงบ่ข้างบนนี่
แม่ละข้างบนแต่มันจะไกลในหลวงพี่
อ๋อ
มันจะมีแค่พระสังฆจายขึ้นแค่ตรงนี้
ทำเทิงไม่ให้ขึ้นไปเนาะ <laughs> ทำเทิง โอ้ภูเขาหินสวยงาม วันนี้สิบค่ำ สิบค่ำ บรรยากาศผู้คน ฮะ
ไปเลยค่ะ
โอ้ มีคนอยู่บนนี้ด้วยเนาะ <laughs> โอ้ นี่ผู้ขายคันมาเบงเนาะ นะคันแปดบูชาพระ
มันขึ้นมาทางนี้ก่อน
คันห้าแล้วเรานี่คันสาม
คันสามบ่ คันมาเบงเนาะ
บ่อย
<laughs> โอ้พระสวยงาม
เอาเลยยูทูบมาเลย
ครับ โอ้ผนังถ้ำสวยงาม ขึ้นไปอีกสวยงามสวยงาม โอ้ โอ้พระพุทธรูป หลายหลายองค์เนาะ องค์เล็กองค์น้อยองค์ใหญ่บนถ้ำปิง สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะคณะสัตยา ลูกหลานจากประเทศไทยเนาะ ได้มาเที่ยว มาชมบ้านชมเมือง ชมวัดชมวากราบไหว้พระ แล้วก็ได้มาทำปิง มาชม มากราบมาไหว้ พระภูมิเจ้าที่เนาะพระพุทธรูป นะขอความสงบร่มเย็นความสงบสุข ความเข้า อืม โอ้อยู่นี่เยอะแยะเหมือนกัน โอ้บรรยากาศบรรยากาศ ที่สวยงามเนาะอนุโมทนาบุญมีวาสนาถึงเนาะ ขอความสงบร่มเย็น ความสมบูรณ์ความอยู่ดีมีสุขเนาะจะเกิดกับ คณะศรัทธาด้วยกันเนาะญาติโยม สาธุชนก็มีพระพุทธรูป หลายพันองค์เนาะอยู่
สองพันสองพันกว่า
สองพันกว่าองค์เนาะอยู่ที่
ค่ะ ข้างหลังจำไม่ได้
ไม่ได้ซื้อหลาย
แต่ถ้ำบนพันห้าร้อย
พันห้าร้อยอู้พระพุทธรูปเยอะ
พันห้าร้อยอยู่ถ้ำข้างบนนะไม่ใช่ถ้ำนี้ต้องขึ้นไปอีก
อันนี้ทำ
ทำปิง
ขึ้นไปอีกเหรอคะ
ทำใต้
ทำใต้บ่ ทำเทิงอยู่อีก
ครับมีมีสองทำ
ขึ้นขึ้นไป ลองทำ
ทำเทิงก็สองร้อยกว่าขันบันได
คุณอ่ะมันมันเป็นทางขึ้นบนอ่ะ
เพื่อแนวทางขึ้นนะ
แม่น
สาธุสาธุ
มันผุพัง พัด พัดเชิญค่ะ
ธรรมชาติสร้างสรรค์สวยงาม
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุ โอ้ธรรมชาติสวยงาม บุญหลายบุญหลายและบุญมีวาสนาถึงได้มากราบมาไหว้ ขอความโชคดี ความร่มเย็นเป็นสุขความ อยู่รอดปลอดทุกข์อยู่รอดปลอดภัย
จ้ะ
ทำมากินทำมาก็คล่องนะ
จ้ะ
จงมีแก่คณะทัวร์ด้วยกันนะทุกท่านทุกคน อืม อืม อ่าก็ โอ้พระพุทธ โอ้หลายพันองค์
Yeah, same language, but the accent is different. And easy to tell people from the north or south. No จีน The morning. Now we on the top. They have once a month. Now it's nearly to save again.
Take the photo. <laughs>
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหยุดแจกนะไปหาผ้าเหลืองห่มก่อนเป็นเณรดีกว่า รับเงินเป็นเณร
อ๋อหลวงพ่อจะแจกตังค์แล้ว
สุขีทีฆายุโกภาวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
อ่าอันนี้เนนเฝ้าพระพุทธรูป กำลังให้พร
วิวัสสันตุสัพพะโรโคเมนะสันตุมาเตภาวันวันตารโยสุขีเตขายุโกภาวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
เนนเจ้าสำนักกำลังให้พร กับโยมที่ ที่ทำบุญเนาะ สาธุสามเณรเนาะ ขาอ่อน <laughs> ขาอ่อนเลยว่ะ ก็กลับขึ้นฝั่ง ที่หลวงพระบางเสร็จแล้วนะคณะ ทัศนศึกษาจากประเทศไทย ในวันนี้เนาะก็ เดินทาง ขึ้นฝั่งที่หลวงพระบาง